สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับผม rik นะครับผมวันนี้เนี่ยผมมีเกมมือถือดีๆจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับนั่นก็คือเกม Legend of Swordman นั่นเองนะฮะหรือว่าชื่อภาษาไทยก็คือกระบี่มังกรหยกนั่นเองนะครับโอเควันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเกมนี้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับแบบคร่าวๆนะครับผมแบบว่าเกมนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับในเกมเป็นยังไงบ้างนะครับผมประมาณนั้นนะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจอยากจะลองโหลดไปเล่นนะครับก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะฮะตรงลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับผมได้แปะลิงก์โหลดไว้เรียบร้อยแล้วนะก็อย่าลืมเข้าไปกดดาวน์โหลดกันเยอะๆนะครับโอเคแล้วก็มาเริ่มเกมกันเลย โอเคนะก่อนเข้าเกมนี่ก็เรียกได้ว่ามีฉาก cutscene ให้เราดูนะฮะแบบว่าแนะนำแนวเกมนะผมว่าเกมนั้นเป็นแนวไหนนะก็ดูนี่ก็น่าจะรู้กันนะฮะว่าเป็นเกมแนวต่อสู้แน่ๆนะครับผมโอ้โหอลังการงานสร้างมากฮะ โอเคมาถึงการเลือกสำนักครับเลือกสำนักนี่ก็คงจะเป็นเหมือนเลือกอาชีพอะไรประมาณนั้นมั้งฮะโอ้โหมีหลายสำนักมากนะฮะมี8สำนักให้เลือกนะครับผมโอเค มาดูอันแรกฮะเทียนอะไรวะเนี่ยเทียนเหลินนะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะโหเจอจีนทับศัพท์แบบนี้เรียกได้ว่าปวดหัว <laughs> โอเคอันแรกนะฮะเทียนเหลินครับผมอันที่2 <coughs> ง้อใบเหรอฮะโอ้โหไม่อ่านยากมากฮะอันที่3เทียนหวังครับ ปู้ตึงครับผมบูตึงป่ะบูตึงครับแล้วก็จะมีดอกท้อครับผมมีเซียวเหยาฮะเส้าหลินแล้วก็ควันเขียวนั่นเองโหมีอันท้ายเนี่ยอ่านง่ายสุดละนะฮะโอเคแล้วมาดูอันแรกกันครับโอ้โหคนนี้นี่เอง โหใช้เป็นดาบคู่ด้วยนะฮะก็จะเท่นะครับเทียนเหลินนะครับธาตุไฟครับผมอาวุธจะเป็นมีดคู่นะครับถนัดโจมตีระยะใกล้แล้วก็ critical นั่นเองนะการบังคับมาผม5ดาวนะมันเยอะไหมเนี่ย น่าจะเยอะนะมาดูอันที่2ฮะง้อใบของเราเหมือนสกอตไบไหมนะง้อใบนะฮะก็ธาตุน้ำครับผมอาวุธจะเป็นกระบี่นะฮะถนัดโจมตีระยะไกลนะครับผมแล้วก็รักษาได้ด้วยนะการบังคับจะอยู่ที่2ดาวนะครับโอ้โหแปลว่าเทียนเหลินกูนี่เล่นยากแล้วแบบนี้นะครับผมอันนี้แค่2ดาวเองนะอันต่อไปครับ พี่แก อาวุธหนักมั้ยเนี่ยอยากจะถามจังเลยนะครับผมเทียนหวังครับผมธาตุทองนะครับอาวุธจะเป็นค้อนคู่นะครับถนัดโจมตีระยะใกล้นะฮะแล้วก็เน้น damage นั่นเองนะโหใหญ่ขนาดนี้ไม่แรงก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะฮะผมก็การบังคับจะอยู่ที่3ดาวนะครับตัวนี้ไปตัวต่อไปฮะบูตึงครับ โอ้ยเยี่ยแม่งโคตรเท่อะเย็ดเป็ดนะครับผมโอเคนี่จะเป็นธาตุดินนะครับอาวุธจะเป็นกระบี่นะครับผมถนัดโจมตีระยะไกลนะฮะสมดุลนะครับผมการบังคับจะอยู่ที่2ดาวฮะโอ้โหแต่ตัวนี้เท่มากนะผมไปตัวต่อไปกันเลย ดอกท้อของเราฮะเห็นแบบนี้ธนูแน่นอนนะดอกท้อครับธาตุไฟครับผมอาวุธจะเป็นธนูนะฮะถนัดโจมตีระยะไกลครับผมแล้วก็เน้น damage นั่นเองนะการบังคับจะอยู่ที่2ดาวนะครับเล่นง่ายว่างั้นเถอะมีตัวไหน1ดาวไหมเนี่ยโอ้โหอันนี้ มาเป็นทวนเลยนะฮะเซียวเหยาครับเป็นธาตุไม้อาวุธเป็นทวนนะครับโจมตีระยะใกล้นะฮะแล้วก็ควบคุมนั่นเอง แปลว่าตัวนี้นี่ท่วงท่าเยอะเหมือนกันนะมั้งนะครับผมการควบคุมจะอยู่ที่4ดาวนะครับเริ่มยากแล้วตัวนี้แม่งเล่นยากแน่ๆนะฮะโอ้โหมาตัวนี้ฮะแม่งหลวงพ่อกูมาเองเลยนะครับผมนะเซาหลินนะครับโหตรงตัวมากนะฮะธาตุทองนะครับผมอาวุธจะเป็นพลองนะครับถนัดโจมตีระยะใกล้นะฮะแล้วก็สะท้อนนะฮะสะท้อนอะไรวะสะท้อน damage นะฮะโอ้โหถ้าจะเจ๋งพี่แกนะครับการบังคับจะอยู่ที่4ดาวนะครับโอเคมาตัวสุดท้าย ควันเขียวฮะ แม่งใช้ร่มด้วยโคตรเท่มีแพนด้าด้วยนะควันเขียวครับผมธาตุน้ำฮะอาวุธเป็นร่มนะครับโอ้โหแม่งเอาร่มมาตีเขาเนี่ยนะเนี่ยถนัดโจมตีระยะไกลครับผมแล้วก็อัญเชิญภูตนะฮะผมมึงเรียกแพนด้ากูว่าเป็นภูตผีปีศาจอะไรเงี้ยวะ <laughs> ไม่ใช่โอ้โหนะฮะก็การบังคับจะอยู่ที่3ดาวนะครับเล่นตัวไหนดีเอ่ย แต่ส่วนตัวผมอยากเล่นตัวนี้นะไอ้ที่มันเท่ที่สุดแล้วอ่ะโอ้โหดูสิฮะไปเลยฮะไปผมชอบของยากครับนะฮะโอเคเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า มาแล้วปราบค่าก็คือกูนี่แหละใช่ไหมโอเคหือมีทหารบาดเจ็บอ๋อใช่เลยฮะใช่เลยโอ้โหมันคงไม่ได้มานั่งกินลมชมวิวแถวนี้มั้งนี่ครับผมท่านจอมยุทธรีบไปช่วยท่านนายพล เราถูกทหารจีนซุ่มโจมตี ข้ามาช้าไปบาดแผลของเจ้า ท่านจอมยุทธไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอกพักแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาย <laughs> หายไปจากโลกใช่ไหมเพื่อนโอ้โหแหมเดี๋ยวก็หายมันกล้าพูดไปได้เนี่ยอันนี้ก็เป็นการบังคับนะครับผมซึ่งก็ประมาณนี้นะฮะเล่นในโทรศัพท์ก็จะใช้นิ้วนะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมเล่นในคอมไง ซึ่งจังหวะนี้ฮะบวกกันยับครับผมโอ้โหทหารฝั่งเราเสื้อแดงฮะฝั่งนู้นเสื้อเหลืองโอ้โหแบ่งกันชัดเจนฮะคุณดูว่าการเมืองนะครับผมโอ้โหแม่งฆ่าพวกกูได้เฮ่ใหญ่เลยเฮ้ยโอ้โหเยอะเยอะเยอะโอ้โหแม่งโคตรเยอะอ่ะ แล้วนี่ก็กดโจมตีอันนี้เขาบอกว่าให้ใช้ skill นะฮะเดี๋ยวเมาส์กูอยู่ไหนเมาส์กูอยู่ไหนปลาโอ้โหปลาไปปลากลับด้วยเยดโดโคตรโหดโคตรเถื่อนนะฮะ อย่างกับบูมแมลงนี่ครับผมเดินหน้าต่อไปครับมาเลยมันเลยมันเลยโอ้โหแม่งทำทุกฝีก้าวเลยฮะอ้าวนี่ไงท่านจอมยุทธในที่สุดเจ้าก็มาแล้วกูมาแล้วพี่น้องนี่ขอใช้ skill หน่อย skill อะไรวะเนี่ยมันคืออะไรฮะมีอะไรวงกลมวงกลมนะฮะป๊าบ ใช่แม่งวิ่งหนีกูเลยไอสัตว์เฮ้ยแม่ง wind walk ว่ะเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งโอ้ตัวนี้นี่เรียกได้ว่าเหมือนเป็นพวกนักฆ่าเหมือน assassin อะไรประมาณนั้นนะฮะโอ้แม่งมีหายตัวด้วยแล้วท่าสุดท้ายอะไรวะ ปั๊บโอ้ยโอ้ยใช้ดิเฮ้ย ปุ๊บอ๋อเป็นโจมตีหมู่ฮะอ๋อโอเคได้อยู่นะครับผม ขอบคุณท่านจอมยุทธกับพี่จัวจัวหรือจัววะจัวเนาะที่ช่วยชีวิตแม่ทัพใหญ่พูดเกินไปแล้วนี่เป็นหน้าที่ของข้าน้อยแม่ทัพไม่ต้องขอบคุณนะครับคนจริงก็พูดน้อยครับผมนะ จากที่สายลับรายงานครั้งนี้ถูกล้อมโจมตีทั้งหมดเป็นเพราะคนชุดดำลึกลับที่อยู่บนเขานะครับผมโอ้โหโอเคแม่ทัพใหญ่ไม่ต้องกังวลไปข้าน้อยจะไปกับเจ้าจอมยุทธ โอเค รบกวนพี่จัวด้วยนะครับ คนนี้เนี่ยวิทยายุทธสูงส่ง เจ้าสองคนรอบคอบด้วยนะ โอเควางใจได้ฮะป่ะเรียบร้อยนะผมเอาพี่จัวกูไปแล้วนะไปเลย อ๋อเขาที่บอกนี่ก็คงเป็นเขาลูกนี้มั้งฮะ งั้นกูก็ตามไปเลยฮะ โอ้ถ้ามึงจะขึ้นเขาอลังการขนาดนี้นะ โคตรจะเท่มา ป๊าบ มันอยู่ไหนวะลูกพี่กูอ๋อนี่พี่จัวกูไง นะฮะอ้าวนี่ไงเจอแล้วนะครับเทพคนลึกลับนะครับผมนี่เป็นชื่อคนใช่ไหมหรือยังไงวะเนี่ยโอ้โดดแม่งมีเงาด้วยฮะโอ้เก่งแน่ๆแบบนี้
มากันพอดี
โอ้มีภาคให้เราด้วยนะ
เห็นพวกเจ้าสู้กันข้าก็อยากจะลองบ้าง
อยากจะลองบ้างด้วยเอาดิได้หมดละแบบเนี้ย
เพื่อหนังสือเพียงแค่เล่มเดียว
แล้วเมื่อกี้มึงไม่พากวะมึงมาพากตอนนี้เนี่ยนะ
ยอมร่วมมือกับชาวจิน ทำชั่วช้าเช่นนี้ได้อย่างไร
ทำชั่วช้าอย่างนี้ได้ไง
อย่าพูดมากนะ
ด่ากูอีก
มอบหูเต้าเต๋อจริงมา แล้วข้าจะไว้ชีวิต
หูเต้าเต๋อจริง <laughs> จะเรียกยากไปไหนนะจะไว้ชีวิตเหรอใครจะเชื่อมึงไว้สัตว์มาดิมาหน่อยสิเก่งจริงเลยเนี่ยฮะพูดมากเลยนี่อยู่ skill หน่อย เอ้ยแต่ถ้าสังเกตเนี่ยเวลาเราใช้ skill นั้นมันจะติดคีบ่อยโอ้โหเฮียโคตรแรงอ่ะเอาใคร อ้าวหนีไปไหนวะพี่จัวกูอ้าวไอ้สัตว์ไม่ skill กลับมาอีก มึงลืมไปใช่ไหมว่ากูอยู่ตรงนี้นะครับอ้าวเสือกล่วงโดนตรงนี้ด้วยนะอ้าวชิบหายแล้วล่วง มันทำกันงี้เลยเหรอฮะไอ้เหี้ยแม่ง slow motion มากฮะนี่มึงใช้กล้องอะไรวะเนี่ย นะครับนั่นแหละฮะลืมไปแล้วว่าใครเป็นพวกใครตอนนี้นะครับไม่รู้ผ่านไปนานแค่ไหน เสียงเหมือนจะลอยมาจากไกลๆตื่น ที่นี่ที่ไหนทำไมมืดไปหมดก็มึงยังไม่ลืมตาไงใช่ไหม <laughs> เป็นไงบ้างตื่นสิใครเรียกข้าเนี่ย นะลืมตานี่ แวบโอ้ย แสงเข้าตา แต่ที่เห็นนี่เป็นผู้หญิงแน่ๆนะฮะไอ้ยาเจ้าเจ็บหนักอย่าลืมตา กูรู้สึกเหนื่อยมากนะฮะต้องพักแต่ว่าต้องรักษาสติเอาไว้ดีๆถ้าอย่างนั้นเจ้าจอมยุทธเจ้าชื่ออะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยอ๋อนี่ไงตั้งชื่อ ตั้งชื่อฮะเอาเป็นนี่แล้วกันทิปซี่ ซีบี คุณรัวตัว E เลยเอาไปเรียบร้อยยืนยัน <laughs> เอ้ยเหี้ยชื่อยาวไปเหรอโอเคโอเค เอ้าอ๋อมันยังยืนยันไม่ได้นะฮะกูเอา E 4ตัวพอฮะอ้าวตกลงฮะยืนยัน โอเคว้าวชื่อนี้พิเศษมากมันมีความหมายอะไรไหมไม่มีครับ <laughs> ยาวไว้ก่อนนี่ครับผมข้าชื่อหน้าหลานเจินล่าหลานเจินเหรอฮะน่าจะใช่หน้าหลานเจินนะครับอาศัยอยู่ที่เกาะ ว่างโหยวโอ้โหชื่อนี่เรียกได้ว่าจีนจ๋ามากนะอยากกังวลข้าจะพาเจ้ากลับหมู่บ้านวิชาแพทย์ของพวกเราดีมากนะครับโอเคกูจะไว้ใจมึงดูสิ เพราะไงกูต้องกลับกับมึงอ่ะโอเคฮะกลับมาแล้วตกลงมาจากหน้าผาร่อแร่ใกล้ตาหญิงสาวลึกลับเจอและช่วยข้าไว้นอนพักรักษาตัวมาหลายวันอ้าวไอสักกูยังอ่านไม่จบเลยโหยคนเยอะมากฮะ ภารกิจอยู่ตรงนี้นะครับผมเอากดอ๋อเวลาเรากดภารกิจนี่มันจะวิ่งไปหาให้เลยนะครับนี่ไง หน้าหลานเจิน
จำได้ว่าอยู่ เจ้าก็ตกลงมาจากฟ้าทำให้ข้าตกใจหมดเลย
เจ็บเจ็บเจ็บไปหมดแม่นางที่นี่ที่ไหนเหมือนข้าจะฝันไปอย่างยาวนานเลย อะไรสักอย่างฮะเจ้าตื่นแล้วเป็นห่วงแทบแย่ แต่เจ้าบาดเจ็บหนักอาจจะใช้กำลังภายในไม่ได้ชั่วคราวแต่ก็ไม่ใช่ว่าแป๊บเดียวจะหายนะเว้ยอะไรประมาณนั้น อ้าวอะไรมึงบอกว่ากูจะใช้พลังภายในไม่ได้เหรออุตส่าห์ฝึกมาหลายปีโอ้ไม่มีแล้วเหรออันนี้กูแปลมั่วมากเลยตอนนี้นะ <laughs> ไม่ใช่แปลกูอ่านมั่ว เจ้าอย่ากังวลเกินไปบางทีมันไม่นานก็จะหายดีได้ยินมาว่าหุบเขาเนี่ยจะมีสมุนไพรชนิดหนึ่งสามารถรักษาได้เนี่ยครับโอเค อะไรเนี่ยตอนนี้คือยังไงก็ต้องขอบคุณที่ช่วยชีวิตยังไม่ได้ถามชื่อแซ่แม่นางใช่แล้ว พี่ใหญ่จัวล่ะเขาเป็นยังไงบ้างอ๋อไอเชี่ยจัวไงมันหนีไปแล้วไอ้สัตว์ข้าไม่ได้ทำอะไรเจ้าควรขอบคุณอินฟางถ้าไม่ใช่เพราะเขาวิ่งวุ่นไปแถวนั้นแล้วก็เจอเจ้าก็เกรงว่าเจ้าจะตายไปนานแล้วส่วนไอ้จัวเนี่ยไม่เห็นใช่ครับเพราะมันหนีไปไง นะครับโอเคขอบคุณมากที่บอกข้าจะไปหาอินฟางนะครับอินฟางมันชื่อคนหรืออะไรวะเนี่ยโอเคเรากดไปเลยแล้วกันอ๋อมันวิ่งไปให้เลยนี่ไงอินฟางนะเรื่องก่อนหน้านี้แม่นางเล่าให้ข้าฟังหมดแล้วขอบคุณมากที่ช่วยเหลือไง ข้าแค่เที่ยวไปทั่วเผอิญเจอเจ้าอยู่ที่นั่นก็ไม่อาจเห็นคนเดือดร้อนแล้วไม่ช่วย เจ้าอยากขอบคุณข้ารอจนบาดแผลให้หายดีแล้ว <laughs> ไอ้เสียงกูเหน่อไอ้สัตว์อะไรสักอย่างฮะต้องพาข้าไปด้วยข้าจะเรียนวิทยายุทธนะครับโอเคสัญญาได้เลยไปชุดใหญ่ปั๊บบวก AP ฮะไปเราต้องไปหาหัวหน้าเกาะนะครับผม ปั๊บโดดอ๋อตรงนี้เป็นเหมือนที่ teleport ฮะ วิ่งมาหา ปั๊บนี่ไงหน้าหลานเจียนลินนะครับหัวหน้าเกาะ ผู้น้อยตั้งใจมาขอบคุณที่ช่วยชีวิตไม่ต้องมากพิธี คนเจอคืออินฟางช่วยเหลือคือสาวน้อยข้าไม่ได้ทำอะไรดูจากภายนอกแล้วเจ้าหายเกือบดีแล้วแต่ภายในยังไม่หายดีตอนนี้รักษาอีกหน่อยโอเคได้เลยฮะขอบคุณมากขอตัวก่อน ไปเถอะสัตว์ป่าใกล้ๆมีไม่มากแต่เจ้าต้องระวังผึ้งสังหารที่ภูเขามันมีพิษรุนแรงถ้าเจอก็ถอยอย่าไปสู้นะครับโอเค มึงพูดกับใครมึงรู้ไหมกูเก่งขนาดไหนสัตว์ นะฮะกลับไปหาแม่นางนะครับโอเคโดดไปโดดมาจะมึนหัวตายแล้วเนี่ย โอเคฮะไปหูวิ่งเร็วมากฮะสุดยอด
ยังจำได้ว่าอยู่ๆเจ้าก็ตกลงมาจากฟ้าทำให้ข้าตกใจหมดเลย
โอเค แม่นาง ตอนนี้อาการข้าฟื้นไปมากแล้ว อยากไปดูให้ทั่วโอเคว่ามีเบาะแสอะไรไหม อาการเจ้าเพิ่งเป็นปกติต้องระวังด้วยอย่าฝืนไอ้เหี้ยเมื่อกี้ยังบอกกูเป็นหนักอยู่เลยนะฮะโอเคข้าจะระวังให้มากครับผมอ๋อนี่ไงส่งภารกิจปั๊บ อ๋อมีอุปกรณ์ฮะใช้อุปกรณ์ อ้าวรูปอุปกรณ์มันจะอยู่ในไหนวะในกระเป๋าไหมนี่กระเป๋าปั๊บ อ๋อนี่ไงดาบถอดอ๋อแปลว่าเราใส่ไปแล้วใช่ไหมอ๋อที่มันมีให้กดตรงนั้นนะเนาะนะครับโอเคจัดไปปั๊บ ฟื้นตัวจากการเจ็บสาหัสเลยตัดสินใจออกไอสัตว์ให้กูยังอ่านไม่เสร็จเลยมึงขึ้นมาอย่างนี้กะให้กูอ่านไหมเนี่ยในที่สุดก็ได้ฟื้นฟูการต่อสู้สักทีมายืดเส้นยืดสายหน่อยละกันนะครับโอเคป่ะอันนี้มันที่เดิมเปล่าเนี่ยเอ้ยเหมือนที่เดิมเลยนะ ป๊าบอุ้ยอะไรวะน่ะโจรไอสัตว์กูยังอ่านชื่อมันไม่เสร็จเลย หมวกใบนี้เป็นของคนลึกลับในวันนั้นนี่อ๋อ โอเค เหมือนจะมีเรื่องไปดูเร็วนะครับข้างหน้านี่โจรเต็มเลยฮะ โอ้โหเฮียคนเกมนี้มันเน้นหมาหมู่จริงๆนะจริงโอ้โหโจรขวางทางฮะชื่อมึงโคตรสุดยอดเลย มาตั้งรกรากกันอยู่แถวนี้ฮะจัดหน่อยดิเอ้ยอ๋อเฮียเราไม่มี skill หรอวะมี skill แค่นี้เนี่ยนี่ไงปาดาบไปก่อนโคตรเบาโอ้แต่ก็ทีเดียวตาย <laughs> โอเคฮะไป go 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 โอเคฮะมาเจอใครกะมาซีพวกมึงเนี่ยมา skill ว่า cooldown นานแล้วเกิดนี่ จริงๆไม่ต้องปาดาบก็ได้นะกูตีแม่งโคตรแรงโอ้นั่นไงนั่นไงโผล่มาเต็มเลยอันนี้อะไรวะเนี่ย ป๊าบอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเชี่ย skill นี้โคตรเจ๋งอ่ะ อ๋อสุดยอดอะไรฮะกดรับเป็นตังเหรอฮะหรือยังไงอุ้ยอ้าวพลธนูว่ะพลธนู หลงหลงเนียนเนียนนะเนียนนะครับโอเคมา ลอยตัวฟิวฟิวฟิว โอเคฮะมายังไงต่อวะเนี่ย ป๊าบมาถึงเอ้ยนี่มันที่เก่าเวลาเดิมนี่หว่าชัดเลย อ้าวเฮ้ย ใครวะเนี่ย ต่อสู้พูดหัวหน้าโจรว่ะเอ้ยเอาอ่ะดูเหมือนว่าเจ้าคือหัวหน้าโจรกลุ่มนั้นโอเคคือทำเป็นพูดดีนะเดี๋ยวจะส่งไปลงนรกนะครับได้มึงพูดแล้วนะสัตว์โอ้โหโอ้โหนี่อุ้ยสวิเบตไอสัตว์โอ้เอาเก่งเก่งเอาสวิเบตใช่ไหมได้อุ๊ยอ้าวมึงมี skill มึงโดนแค่นี้พออุ้ยแม่งตายง่ายมากอ่ะ สุดยอดนะฮะภารกิจสำเร็จเย้ สบายฮะสบายนะครับโอเค level up ฮะเป็นเลเวล2นะครับผมส่งภารกิจปั๊บส่งมาเนี่ย
วันนี้อากาศดี
โอเคเจ้ากลับมาแล้วโอ
มีความสุขจังเลย
เคข้าจะพาเจ้าไปเจอคนหนึ่งเจอคนไหนใครวะเขาเหมือนเจ้าตกลงมาจากหน้าผาเหมือนกันไปเถอะมากับข้าเดี๋ยวเจ้าก็รู้โอเคไปฮะส่งภารกิจนะครับโอเคเรียบร้อยฮะใส่อุปกรณ์นะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับผมจะขอจบ part แรกไว้เท่านี้พอนะครับผมก็ไว้ต่อกันใน part ต่อไปนะครับก็เพื่อนๆคนไหนนะครับอย่าลืมสนใจดาวน์โหลดก็สามารถกดดาวน์โหลดได้ตรงลิงก์ description เลยนะครับผมได้แปะลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้วนะก็เอาไว้เจอกันใน part ต่อไปนะครับผมก็คลิปนี้ผมไปแล้วฮะสวัสดีครับ